จาก พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือกรรมการมหาเถรสมาคม รองเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นประธานในพิธี นอกจากนั้น ยังมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 13 เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรในฐานะที่เป็นประธานดำเนินการจัดงานนะครับท่านเป็นอดีตสามเณรที่วัดดอนไก่ดีแห่งนี้และก็เป็นอดีตสามเณรของจังหวัดสมุทรสงครามครับ ในพื้นที่แห่งนี้นะครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครมีท่านพระครูศรีลาธิการีเจ้าวาดวัดหนองพระองค์เจ้าคณะอำเภอกระทุ่มแบนนะครับได้เป็นผู้ดูแลพื้นที่และก็มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสาครมุนีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครในฐานะรองประธานดำเนินการจัดงานครับ บัดนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะเข้าสู่ช่วงพิธีการ เพื่อที่จะให้ สาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่านศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ร่วมรำลึกนึกถึงพระคุณของท่านก่อนที่จะได้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ลำดับต่อจากนี้นะครับกระผมพันตรีสุธีสุขสากลอนุศาสนาจารย์กรมการทหารสื่อสารพร้อมด้วยร้อยเอกพลวัฒน์จำปาตุงอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่พิธีกรโดยเริ่มต้นตรงนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญร้อยเอกพลวัฒน์จำปาตุงอนุศาสนาจารย์กรมยุทธศึกษาทหารบกได้ประกาศหมายรับสั่งสำนักพระราชวังเพื่อเข้าสู่พิธีการเป็นลำดับต่อไปครับ
26990 ลงวันที่ 27 ตุลาคม 2559 พระราชทานเพลิงศพพระครูสาครภัทรคุณ สะอาดเกสโร อดีตเจ้าวาดวัดดอนไกดี ณ เมรุวัดดอนไกดี อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร วันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม 2559 พระราชทานเพลิง หน้าที่พนักงานพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพพระครูสาครภัทรคุณ สะอาดเกสโรเพื่อทราบ เรื่องพระราชทานเพลิงและเจ้าพนักงานผู้เชิญมานี้ เจ้าภาพไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอย่างใดทั้งสิ้น ทั้งนี้ให้จัดการตามหน้าที่และกำหนดวันตามรับสั่ง อย่าให้ขาดเหลือ ถ้าสงสัยก็ให้ถามผู้รับรับสั่ง โดยหน้าที่ราชการ ลงชื่อนายจิรายุ อิสระกุล ณ อยุธยา เลขาธิการพระราชวังผู้รับรับสั่ง
ท่านสาธุชนผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน เป็นเวลา 69 ปีของชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เป็นเวลา 49 ปีที่ท่าน บรรพชาอุปสมบทในบวรพระพุทธศาสนา เป็นเวลา 35 ปีที่หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดวัดดอนไก่ดีแห่งนี้ เป็นเวลา 28 ปีที่หลวงพ่อเป็นพระอุปัชฌาย์ อุปสมบทกุลบุตรเป็นจำนวนมากมาย เป็นเวลา 18 ปีที่หลวงพ่อของเราทั้งหลายได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรในราชทินานามพระครูสาครภัทรคุณ หลวงพ่อของเรานี้หลวงพ่อสะอาดทั้งกายและใจสมนามเดิมของท่าน สะอาดกายสะอาดใจในชีวิต สะอาดจิตสะอาดงานผ่านพศ สะอาดธรรมน้ำใจไหลผ่านคอสะอาดนามหลวงพ่อของพวกเรา พระครูสาครภัทรคุณนับเป็นบุญของศิษย์จิตไม่เหงา เมื่อท่านอยู่ท่านสร้างทางให้เราบัดนี้เล่าท่านจากไปอาลัยคุณ น้อมดวงใจถวายในงานนี้ณวัดดอนไก่ดีมีบุญหนุน อุทิศแด่หลวงพ่อผู้ก่อพระคุณ กุศลอุ่นอยู่ในใจไม่สางซา ชีวประวัติของท่าน พระครูสาครภัทรคุณ นามเดิมสะอาดนามสกุลเดชเกตเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 13 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2490 ตรงกับวันขึ้น10 ค่ำเดือน 7 ปีกุล ณ บ้านเลขที่ 71 หมู่ที่ 1 ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร โยมบิดาชื่อนายจุย โยมมารดาชื่อนางแต่งกวยเดชเกต เป็นบุตรชายคนที่ 3 ในจำนวนพี่น้อง 5 คน ประกอบด้วย 1. นายชื้นเดชเกต 2. พระเอี่ยมกิติสาโร อุปสมบทอยู่ที่วัดสุวรรณรัตนารามหรือวัดแคราย และ 3. พระครูสาครภัทรคุณ หลวงพ่อสะอาดเดชเกตของญาติโยม ลำดับที่ 4 นายสมศักดิ์เดชเกต และลำดับที่ 5 นางสมใจผู้มาลี หลวงพ่อของเราทั้งหลายเมื่อมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ได้อุปสมบทในพระพุทธศาสนา สนองพระคุณบิดามารดาณพัทธสีมาวัดดอนไก่ดี ที่ตำบลตลาดกระทุ่มแบนอำเภอกระทุ่มแบนแห่งนี้ เมื่อวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2510 ซึ่งก็เป็นเวลาถึง 49 พรรษามาแล้ว พระครูวิเศษสมุทรคุณ หะจันทสโร ต่อมาได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินานามที่พระสมุทรคุณาจารย์ อดีตเจ้าคณะอำเภอกระทุ่มแบน เจ้าวาดวัดดอนไก่ดีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระพันสุวัฒโนวัดดอนไก่ดีเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูอาทรธรรมนิเทศวัดท่าเสาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่อของเรานี้เมื่อปีพุทธศักราช 2506 จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวิเศษสมุทรคุณ 2515 สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก สำนักศาสนศึกษาวัดดอนไก่ดี พุทธศักราช 2554 สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีสาขาวิชาการบริหารกิจการพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และปีพุทธศักราช 2556 สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทเป็นมหาบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ด้านการปกครองพุทธศักราช 2524 หรือเมื่อ 35 ปีที่แล้วหลวงพ่อของเราได้เป็นเจ้าอาวาสวัดดอนไก่ดี พุทธศักราช 2531 เป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2518 เป็นพระสมุห์ ฐานานุกรมในพระสมุทรคุณาจารย์เจ้าคณะอำเภอกระทุ่มแบน พุทธศักราช 2541 ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท ในราชทินานามที่พระครูสาครภัทรคุณ ปีพุทธศักราช 2553 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นเอกในราชทินานามเดิมคือพระครูสาครภัทรคุณ งานด้านการศึกษา หลวงพ่อของเรานี้เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมประจำวัดดอนไก่ดี เป็นกรรมการสอบธรรมสนามหลวงประจำจังหวัดสมุทรสาคร เป็นกรรมการตรวจข้อสอบธรรมสนามหลวง เป็นกรรมการกำกับห้องสอบบาลีสนามสอบจังหวัดสมุทรสาคร นอกจากนั้น ท่านยังมีเมตตาส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาทั้งจัดหาอุปกรณ์การศึกษาสื่อการเรียนการสอนจัดตั้งทุนการศึกษาสงเคราะห์แก่นักเรียนและมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาเป็นประจำทุกปีทั้งระดับประถมมัธยมศึกษาและอุดมศึกษา งานด้านการสาธารณูปการคือการก่อสร้างและปฏิสังขรณ์ หลวงพ่อพระครูสาครภัทรคุณเมื่อท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดวัดดอนไก่ดีแห่งนี้ท่านได้ดูแลปกครองวัดได้พัฒนาวัดดอนไก่ดีให้มีความเจริญรุ่งเรืองมาตามลำดับ อาทิ สร้างกุฏิสงฆ์ทรงไทยสามหลังซึ่งสร้างด้วยไม้ล้วนๆสร้างศาลาอเนกประสงค์สร้างศาลาผู้ทองสร้างเขื่อนหน้าวัดเพื่อป้องกันน้ำท่วม และเมรุทรงไทยสามมุขสวยงาม ดังที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของท่านทั้งหลาย นอกจากนั้น หลวงพ่อพระครูสาครภัทรคุณยังได้บูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมให้กลับคืนสู่สภาพที่สวยงามเป็นต้นว่าหอไตรกลางน้ำศาลารายรอบอุโบสถศาลาการประเรียนเป็นต้น หลวงพ่อของเรานี้เป็นพระมหาเถระที่ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมทรงความรู้ความสามารถในการบริหารงานคณะสงฆ์รอบด้าน เป็นพระสงฆ์นักพัฒนาทั้งมีจริยวัตรสัมมาปฏิบัติที่งดงามมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ คุณลักษณะที่โดดเด่นของท่านนี้เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปยอมรับนับถือทั้งในหมู่บรรพชิตและคฤหัสถ์ นั่นก็คือบุคลิกที่สมถะเรียบง่ายไม่ถือตัวเป็นกันเองกับทุกคน ท่านจึงเป็นที่รักที่เคารพของทุกๆคนทั้งบรรพชิตและศิษย์ฆราวาส แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 15:30 น.หลวงพ่อพระครูสาครภัทรคุณ ผู้เป็นที่รักที่เคารพยิ่ง ของศิษยานุศิษย์อุบาสกอุบาสิกาชาววัดดอนไก่ดีท่านก็ถึงแก่มรณภาพแบบปัจจุบันทันด่วน ไม่ทันให้ลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ได้ทำใจณห้องพักหอฉันในวันดังกล่าว สิริอายุได้ 69 ปี 49 พรรษา สร้างความรักความอาลัยให้เกิดขึ้นสร้างความเสียอกเสียใจให้เกิดขึ้นแก่สาธุชนทั้งหลายผู้เคารพรักหลวงพ่อ อย่างไรก็ตาม ศิษยานุศิษย์นับตั้งแต่วันที่ท่านมรณภาพจากไปได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลตั้งแต่บัดนั้นจนถึงก่อนวันพระราชทานเพลิงศพอย่างต่อเนื่องตลอดมา ด้วยความตั้งใจว่าอำนาจแห่งบุญกุศลทักษิณานุประทานที่บรรดาศิษยานุศิษย์และมวลญาติมิตรได้บำเพ็ญอุทิศให้แล้วอย่างครบถ้วนสมบูรณ์จะส่งผลดลสนองให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสาครภัทรคุณ ได้เสวยอิทธวิบากผลบนทิพยวิมานแก้วแล้วบรรลุถึงที่สุดคือวิมุตติธรรมอันล้ำเลิศในอนาคตกาล ดังจะขอกราบนิมนต์ท่านพระมหาธิวากรอาภัทโทปริยธรรม9ประโยควัดป้อมวิเชียรโชติการาม ในนามของศิษยานุศิษย์ได้กล่าวคำไว้อาลัยถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อณโอกาสบัดนี้ขอกราบนิมนต์ครับ
น้อมดวงจิตศิษย์สะท้อนถึงพระครูสาครภัทรคุณ มาถึงวันดวงจิตศิษย์สะท้อน ถึงพระดีศรีสาครที่เคยคุ้น นามพระครูสาครภัทรคุณ ฝากต้นทุนแห่งศรัทธามานานปี กระทุ่มแบนแสนอาลัยเมื่อได้รู้ พ่อพระครูมรณะละชีวี ของลูกศิษย์ชาววัดดอนไก่ดี ดวงฤดีสุดคิดถึงซึ่งพระครู นามสะอาดเดชเกตเหตุอดีต ที่ได้ขีดเส้นทางอย่างนักสู้ ประสบการณ์หลายหลากฝากให้ดู พ่อพระครูฝึกตนจนชำนาญ ท่านสอบผ่านงานศาสนามาตลอด ได้ถ่ายทอดแนวธรรมนำหลักฐาน 69 ปีที่ชีวิตผลิตผลงาน ในฐานะสมภารจึงสมควร รัตตัญญูอยู่นานท่านล้ำลึก ศิษย์บวชศึกให้แนวทางอย่างครบถ้วน โยมมีทุกข์ท่านปลอบใจให้ทบทวน ในกระบวนแห่งธรรมนำชีวี มาบัดนี้ศูนย์รวมใจจากไปแล้ว เหลือเพียงแนวปฏิภาสง่าศรี มวลหมู่ศิษย์สักการะกตเวที ร่วมบำเพ็ญบุญพิธีอุทิศไป ด้วยดวงใจใสพิสุทธิ์และผุดผ่อง ตามครรลองของธรรมท่านนำไว้ ให้รู้ถึงวิมุตติครองผ่องอำไพ สู่สวรรคาลัยได้นิพพานเทิน ด้วยความเคารพรักและอาลัยยิ่งจากคณะศิษยานุศิษย์ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์
พระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงทุกรูปและสาธุชนทุกท่าน ในวาระโอกาสที่เราทั้งหลายได้มาแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอให้ใช้ช่วงเวลานับจากนี้ครู่หนึ่งในการน้อมจิต ด้วยความสงบรำลึกถวายอาลัยแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นั่งอยู่ในขณะนี้นั่งด้วยอาการอันสงบสำรวมกายสำรวมใจ งดการสนทนาปราศัยครู่หนึ่งเพื่อถวายความอาลัยแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อโดยพร้อมเพรียงกันขอเรียนเชิญครับ ขอบพระคุณครับ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใดที่เราท่านทั้งหลายเคยผิดพลาดล่วงเกินต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมกราบถวายความอาลัยด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ลำดับต่อจากนี้ ก่อนที่จะได้กราบอาราธนาประธานสงฆ์ประธานในพิธีขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อไปนั้น ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ อุบาสกอุบาสิกาวัดดอนไก่ดีจะได้ประกาศความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระราชทานเพลิงศพในพิธีครั้งนี้เรียนเชิญร้อยเอกพลวัฒน์จำปาตุงอีกครั้งครับ
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเพลิงศพพระครูสาครภัทรคุณ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนอย่างหาที่สุดไม่ได้ หากความทราบโดยญาณวิถี ถึงดวงวิญญาณของพระครูสาครภัทรคุณ ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่ง ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าในนามคณะสงฆ์วัดดอนไก่ดี และคณะศิษยานุศิษย์ ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระพุทธบาทด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคลแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าในนามคณะสงฆ์และคณะ อุบาสกอุบาสิกาพระครูสาครภัทรคุณ
บัดนี้ ถึงเวลาสำคัญยิ่งในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูสาครภัทรคุณแล้ว ในนามของ สาธุชนคณะเจ้าภาพท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณ หลวงพ่อ ประธานในพิธี พระเดชพระคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือกรรมการมหาเถรสมาคมรองเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญในฐานะประธานในพิธี ได้เมตตาขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลและประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับสืบไปขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ และในโอกาสนี้ขอกราบอาราธนา พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมกวีเจ้าคณะภาค 13 เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรในฐานะประธานดำเนินการจัดงาน พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลของพระเดชพระคุณประธานในพิธีขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ พร้อมกันนี้ หลังจากที่พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระวิสุทธิวงศาจารย์ประธานในพิธีได้จุดเพลิงพระราชทานแล้ว ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ พระภิกษุสามเณรขึ้นวางดอกไม้จันทน์พิจารณาเป็นลำดับแรก สาธุชนผู้มีเกียรติทุกท่านขออนุญาตรอคอยเมื่อพระคุณเจ้าได้ลงจากเมรุเป็นที่เรียบร้อยท่านทั้งหลายก็โปรดรอคอยเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับซึ่งจะทำหน้าที่ในการจัดระเบียบข้าราชการ ประชาชนขึ้นวางดอกไม้จันทน์เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เราน้อมเอาความเป็นระเบียบเรียบร้อยถวายเป็นทักษิณานุปทานอุทิศแด่หลวงพ่อ หลวงพ่อท่านอย่างรู้อย่างทราบด้วยญาณวิถีอันใดเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของศิษยานุศิษย์คงปลาบปลื้มชื่นใจเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นขอได้ โปรด ได้เดินขึ้นบนเมรุด้วยอาการอันสงบและตามลำดับนะครับวันนี้สิ่งของต่างๆซึ่งตระเตรียมมาเพื่อมอบเป็นธรรมบรรณาการให้กับทุกท่าน นะครับคงเพียงพอสำหรับทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเอาความเป็นระเบียบเรียบร้อยถวายหลวงพ่อของเราครับ โดยลำดับของการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นะครับหลังจากที่พระคุณเจ้าขึ้นวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยยิ่งขึ้นนะครับข้าราชการชุดปกติขาวจะเป็นลำดับที่2ต่อจากพระคุณเจ้าครับ แล้วก็ในขณะนี้นะครับข้าราชการชุดปกติขาวที่จะต่อจากพระคุณเจ้า นะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ